ต้องขอขอบคุณในทุกกระแสตอบรับเลยที่แบบดีมากๆ จะเรียกได้ว่าดีเกินคาดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับแป้ง RAN Original Plus ตัวนี้ ตอนนี้ก็หายเหนื่อยแล้ว แต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยมันทำให้พี่ป้อมรู้สึกดีใจขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยตอนนี้เราทำสำเร็จแล้วนะครับ แป้งแบรนด์ไทยที่มีคุณภาพเทียบเท่ากับแบรนด์ระดับโลกนะครับ ก็ไม่เสียแรงที่แบบพี่ป้อมใช้ประสบการณ์ของตัวเองที่มีมากถึง 25 ปีเนี่ยมาพัฒนาแป้ง RAN Original Plus สูตรนี้นะครับ ตัวนี้บอกได้เลยทุกวันนี้พี่ป้อมแบบใช้แทนแป้งแบรนด์อื่นๆ ที่พี่ป้อมเคยใช้มาเลยนะครับ ไม่ว่าจะถ่ายแบบโฆษณาต่างๆเนี่ยและทุกครั้งที่ใช้เนี่ย feedback จะดีตลอดจากคนที่เราใช้เนี่ยก็คือนอกจากมันให้ความสวยแล้วเนี่ยมันยังช่วยแก้ปัญหาต่างๆ ให้กับผิวหน้าของสาวไทยทุกๆ คนได้แบบดีมากๆเลย นอกจาก อีกหนึ่งกระแสตอบรับที่ดีเรื่อยๆมาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยถามพี่ป้อมมาตลอดทั้ง inbox ใน Facebook แล้วก็ IG คือทุกคนอยากเป็นตัวแทนแป้ง RAN Original Plus ตัวนี้นะครับ เนื่องจากอย่างบางคนก็บอกว่าพี่ป้อมผมอยากซื้อแบบว่า1ล็อตเลยในราคาเนี่ยเผื่อบางทีแบบเราใช้ไปด้วยแล้วคนชอบเราก็แจกไปด้วย หรือเราใช้ไปด้วยแล้วเราอยากขายไปด้วยเพื่อที่จะแบบว่าเป็นตัวที่ เพิ่มรายได้ใครที่ดู คลิปนี้นะครับ แล้วก็สนใจในการเป็นตัวแทนแป้ง RAN Original Plus ตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อทางช่องทางออนไลน์สำหรับผู้ที่ดูคลิปนี้ได้เลยครับ
RAN Original Plus แค่ตบก็สวยเลย